สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิ่มคิวไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction เรายังอยู่กันที่งาน แปดหนึ่งเจ็ด Hunan TV Gala นะคะทุกคน ส่วน stage reaction ที่มินจะทำครั้งนี้นะคะ เป็นของสาวๆวง The Nine ค่ะทุกคน กับเพลงที่มีชื่อว่า Not Me นะคะ อันนี้ stage นี้นะคะ สาวๆมากัน แปด คนนะอยู่เวียนไม่ได้ขึ้นร่วมร่วมขึ้นแสดงด้วยนะคะ โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชม stage นี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะกับ Not Me by The Nine ค่ะทุกคน โอเค พร้อมแล้ว เริ่ม stage คือมีเป็นฟันเฟืองนาฬิกาตรงกลางนะ อันนี้เป็นภาพฉายนะคะทุกคน อือหือ ดูอลังอ่ะ มีความแบบนาฬิกา สาวๆน่าจะโผล่ขึ้นมานะ โลโก้ intro คือแบบอลังมาก ยูชิน
Not me.
อ่ะ
Just be myself,
just be myself
'cause you are not me.
อืม ให้ความรู้สึกแบบ bad ass มาก
不屑而改变了自己，Wake up to the world，迈步修炼实力。
shaking Snow Kong
别外情思维，
โอ้ขลาด
别声音标签，
เสี่ยวถัง
模糊我的美。
อือหือ
我只会用一个眼神
อ๋อซูชิน
一吻，安稳追问，有空参与无聊辩论，不如咖啡来味。
Kiki อือหือ
Yeah. And no matter what I throw in my place, I don't care, I'm not afraid.
I'm not afraid
那些曲解是非，洒脱是心
โห shaking อันฉีอันฉี
不做瓶中的玫瑰，
เซ็กซี่เบาๆ
只能沉睡。
เสี่ยวถัง
摇摇欲坠。
อืมเคอหลานเสี่ยวถัง
要你别让我匆匆。 Oh my god，
อืม
般经营。
ซูชิน
一个转身，回应就到，一轮纷繁，消除脑里混乱的
Kiki
想擦掉一粒灰尘。
ตาดาดาตา
Yeah. And no matter what I throw in my face,
ร้องสดก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
不屑纠缠那些曲解是非，手心如流水，
อันฉี
走过那些高低的桥，
อือหือเซ็กซี่ไม่แผ่ว
哦，冷热交叉的分量。
เสี่ยวถังคือแบบสไตล์อย่างเท่เลย
我错过每一分一秒。
จ้าจ้าจ้า
Cause you know me. No, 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 not me. Cause you know me.
อื้อหือ
And no matter what I throw in my face, I don't care, I'm not afraid. 目光依旧
โอ้ซูชิน
给你看什么是高贵。And no matter what life
ให้ความรู้สึกแบบมาเฟียหญิงอะ
I don't care, I'm
อืมกอดคอแบบเท่
Cause you know me.
ๆเท่มาก stage นี้คือให้ความรู้สึกแบบ sassy คือให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นแบบ สาวเท่สาวมั่นสาว strong อะทุกคน ดีงามนะคะกับวง The Nine เพลง Not Me นะ ก็เดี๋ยวสาวๆวง The Nine นะคะ พรุ่งนี้ก็มีงานที่ แปดหนึ่งแปด เจ้อเจียงทีวีด้วยค่ะทุกคน งานเริ่มเวลาหกโมงครึ่งไทยแล้วก็ทุ่มครึ่งจีนนะคะ ก็รอติดตามกับสาวๆวง The Nine ได้ในงานวันพรุ่งนี้เช่นเดิมนะ ก็ดีงามมากๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Reaction อ่าวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดูดิงดูดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
咖啡来调味。
Cause you not me ตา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 
No, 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 not me. Cause you know me.
Uh, yeah. And no matter what I throw in my place, I don't care. I'm not afraid.